ไหน exercise ดิ
Hello everybody, welcome to Thailand.
ทำไมพูดภาษาอังกฤษอะ
เอ้า คุณไม่รู้หรอที่เรากำลังจะไปอะไปที่ไหนกัน
ไปที่ไหนคะ
Cool man
เฮ้ยไม่ใช่
Cool Camp ครับผม เย้อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนี่เองนะครับ
ใช้ระยะทางจากกรุงเทพเท่าไหร่คะ
150 กิโลนิดๆ2
เป็นระยะเวลา
ชั่วโมงนิดๆวันศุกร์นิดๆบ่าย
เราออกเดินทางวันไหน เราออกเดินทางกี่โมง
2 นิดๆ4
ซึ่งจะถึงเวลา
โมงนิด
ทำไมต้องนิดๆด้วย
ๆซึ่งทางร้านเนี่ยเขาขอผลตรวจ ATB มาด้วยนะครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ATC
เฮ้ยไม่ใช่
ATK
เฮ้ย
ถูกแล้วไปพบกับเส้นทางกันเลย
การเดินทางก็ search มาตาม Google Map ได้เลยนะคะ ใน Google Map จะเขียนว่า Cool Camp ลานกางเต็นท์ค่ะ แพมมาจากกรุงเทพใช้ระยะทาง 160 กิโลเมตร โดยมาทางถนนบรมราชชนนี แล้วเข้าสู่ถนนหมายเลข 4 ขับไป 27 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานเข้าเส้น 323 ไปยังอำเภอบ้านโป่ง ตรงไปอีก 42 กิโล ก็จะถึงแยกไฟแดงท่าล้อ ให้เลี้ยวขวาแล้วไปอีก 13 กิโล จะเจอแยกแก่งเซียน เลี้ยวขวาเข้าเส้น 3199 แล้วขับไปอีก 24 กิโลเมตร ก็จะเจอทางเข้าคูลแคมป์แล้วค่ะ ซึ่งถ้าตาม Google Map Map จะพาเลยทางเข้าให้เลี้ยวไปทางลูกรังที่ไม่มีป้ายบอกอะไรเลย อย่าเลี้ยวไปนะคะ ให้ย้อนกลับมาจนเจอป้ายสีเหลืองใหญ่ๆที่เขียนว่าเอกไพลินริเวอร์แคว ข้างๆจะมีป้ายคูลแคมป์เล็กๆอยู่ค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาอีก 800 เมตรก็จะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงที่คูลแคมป์แล้วนะคะ เรามาถึงตอน 4:15 น.นะคะทุกคน เดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างกันนะ นี่เราก็มาจอดตรงข้างๆลานเนาะ แล้วก็ ลานเราก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน แต่ว่าเรื่องของ อ๋อ คือต้องไปจอดตรงนู้นใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค เราต้องไปจอด ตรงไปอีกหน่อยนึงนะคะ ที่จะไปจอด
ไปดูที่ก่อน
ฮะ
ไปดูที่ก่อน
โอเค ดูที่ก่อน
มุมเนี้ยข้างบนอันเนี้ยส่วนตัวสุดแล้วมันก็จะสวยตรงที่มันจะเห็นสองโค้งครับเป็นโค้งตรงนี้
พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนนะคะ
ใช่ ขึ้นนี่ครับตกนู่น
ขึ้นนี่ตกนี่อ๋อ
ถ้าเกิดอยู่ตรงนั้นนะครับ มันจะเห็นทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่ private แล้วก็สวย เพราะว่าเราจะเห็นทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและตกนะคะ แต่ว่าตอนเช้าก็จะเจอแดด เราได้ที่กางเต็นท์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปย้ายรถ
ครับ
แล้วก็ขนของลงมาที่จุดที่เรากางเต็นท์ ซึ่งถ้าเรามาถึงก่อน 5 โมงเย็น เขาจะยกของให้เรา
อ๋อโอเค
นี่เราก็กำลังขับรถไปจอดตรงที่ที่เขาให้จอดรถนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะตรงนี้เหรอ ใกล้ๆนี่เองเหรอ
ไม่ใช่จ้าเขาจะขนของลงจ้า
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะมาขนของลงให้นะคะทุกคน ที่เอารถไปจอดนะคะ แล้วเราก็ ไปกับน้องๆ เอาของไปวางที่จุดกางเต็นท์ ยกของให้เราเรียบร้อยแล้ว
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by?
ลานกว้างมาก เหมาะแก่การ exercise
<laughs> ไหน exercise ดิ
Deserve a morning for myself and I.
ให้มันว่องๆหน่อยทำมาทำแมงหน่อย ทำมาทำแมงหน่อย
I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right?
มาหยุดอ่ะ แค่นั้นเองเหรอ ตอนนี้6 โมงนะคะทุกคนอุณหภูมิประมาณ 30 องศานะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะที่เนี่ยวิวสวยมากเลยเนาะ
ใช่
สวยแบบ คือน้ำอ่ะมันค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยว
ใช่อย่าเอาเรือไปขวาง
แต่ ใช่เดี๋ยวเรือจะจมอะไรวะเนี่ย พอน้ำมันเคลื่อนไหวมันจะมีความแบบ รู้สึกถึงมีพลังอะเนาะ
อ่าใช่
<laughs> พลังอะไรวะ <laughs> แต่วิวสวยจริงค่ะอากาศก็ดี
อืม อืม
เราเลือกกางตรงต้นลานเลยเนาะมุมสุดเลย ได้ความเป็น private แต่ว่า
อืม
ไม่มีต้นไม้ ไม่มีต้นไม้คอยให้ร่มเงา
ใช
ก็ดูว่าตอนเช้าจะร้อนไหมนะ
่
ถือว่าเป็นการพิสูจน์แดดกันไปเลยทีเดียว
พิสูจน์เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แค่เห็นว่าวิวมันสวยเพราะว่ามันเห็นโค้งน้ำทั้งสองฝั่งก็เลย <coughs>
อืมก็เลยนะ
เลือกที่นี่ก็เลยเลือกตรงจุดนี้
อืม
ซึ่งก็จะโดนแดดเยอะหน่อย
เรามาสำรวจลานกันค่ะ จากทางเข้าที่เราเข้ามา ด้านขวาที่มีป้ายคูลแคมป์ติดอยู่ตรงต้นไม้ จะเป็นทางลงไปยังลานกางเต็นท์ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ แพรจะพาไปดูจุดลงรถเข็นและลานจอดรถก่อนค่ะ ตรงไปอีก 40 เมตร จะเป็นจุดลงรถเข็น เราเอารถมาจอดตรงนี้ แล้วเอาสัมภาระลงรถเข็นของทางลาน จะมีคนขนของไปให้ถึงจุดกางเต็นท์เลยค่ะ จากจุดนี้ไปต่ออีก 160 เมตร ผ่านจุดชมวิวคุ้งน้ำท้องมังกร ก็จะถึงลานจอดรถอยู่ทางซ้ายค่ะ เราย้อนกลับไปตรงจุดทางลงลานกางเต็นท์แล้วไปชมลานกันค่ะ ลานที่นี่จะเป็นลานสนามหญ้าริมแม่น้ำแควใหญ่ ลงลานมาจนถึงจุดจอดรถเข็น ด้านขวาจะเป็นทางไปจุดลงทะเบียนและห้องน้ำ ห้องน้ำที่นี่จะเป็นห้องน้ำรวมไม่ได้แยกชายหญิง โดยเราจะเจอห้องส้วมก่อนมีทั้งหมด 6 ห้อง ถัดไปจะเป็นห้องอาบน้ำมี 4 ห้องไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ด้านหลังห้องส้วมจะเป็นโถปัสสาวะชายมีอยู่ 4 โถ มีอ่างล้างหน้า แล้วก็จุดล้างจานอยู่หลังห้องอาบน้ำค่ะ ออกจากโซนห้องน้ำแล้วเลี้ยวขวาก็จะเจอจุดทิ้งขยะ ถัดจากจุดทิ้งขยะก็จะเป็นจุดสูบบุหรี่ค่ะ ห้ามสูบในลานนะคะ เขามีพื้นที่บริเวณนี้ไว้ให้แล้วค่ะ ย้อนกลับมาแล้วไปดูตรงลานกางเต็นท์กันค่ะ ลานกางเต็นท์จะเป็นแนวยาวริมน้ำมี2 สเต็ป คือโซนด้านบนกับโซนด้านล่าง ไม่ว่าจะกางตรงไหนก็เห็นวิวแม่น้ำเหมือนกัน ข้อดีของโซนด้านบนก็คือจะใกล้ห้องน้ำ ส่วนข้อดีของโซนด้านล่างก็คือจะใกล้แม่น้ำ ได้เห็นวิวแม่น้ำภูเขาแบบใกล้ๆเลยค่ะ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. Just wanna let's take Our time. Everybody
มื้อเย็นวันนี้ของเราเป็นอะไรคะ
หืม
มื้อเย็นของเรา
ยำส้มโอมั้ง
หมูกระทะ หมูกระทะปาปูนะ
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world go by? What a long night.
ตอนนี้ 3 ทุ่มนะคะ อุณหภูมิประมาณ 29 องศานะคะ เย็นสบายเลยค่ะทุกคน ที่เนี่ยข้อดีก็คือลมพัดเย็นตลอดเวลาเนอะแพรมาถึงตอนประมาณ 4 โมง กางเต็นท์เสร็จก็ประมาณ 5 โมง ซึ่งลมอ่ะพัดตลอดเลยจริงๆ ห้องน้ำก็ไม่ไกลนะคะ คือที่เนี่ยเขาวางผังลานค่อนข้างดีเลยนะ เอาห้องน้ำไว้ตรงกลาง ซึ่งระยะทางจากต้นลานเนี่ยมาห้องน้ำประมาณ 40 เมตร จากท้ายลานมาห้องน้ำเนี่ยประมาณ 50 เมตร ตุ๊กแกไม่มี แมลงมีนิดหน่อย ยุงไม่ค่อยมี แต่มันจะมีตัวแบบสัตว์เลื้อยคลานอ่ะ เขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้คล้ายๆหนอน มีบ้าง ตามพื้นหญ้าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็แบบไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้อะไร แล้วก็มีหอยทากนิดหน่อย แต่ร้านร่มรื่นค่ะ เขามีแบบ จุดร่มรื่นประมาณ 80% ได้อะแล้วหมูกระทะที่นี่อร่อยมาก เป็นความแบบเป็นหมูกระทะแบบพรีเมียมอะอร่อย อร่อยจริง ชอบนะที่เนี่ยบรรยากาศมันแบบ ชิลดีอะมันมีความแบบเป็นธรรมชาติ แล้ววิวก็สวยมาก วิวแม่น้ำภูเขา แล้วแม่น้ำมันไม่ใช่แม่น้ำนิ่งๆอะมันเป็นแม่น้ำที่มันไหลตลอดเวลา เนี่ยได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเลย มันแบบรู้สึกเหมือนอยู่น้ำตกเหมือนกันนะ เสียงน้ำอะแต่จริงไม่ใช่เป็นแม่น้ำแควใหญ่นะ เขาบอกว่าช่วงที่น้ำลดเนี่ยสามารถที่จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะ แต่วันนี้น้ำเยอะมาก เดินไปไม่ได้ ยังไงเดี๋ยวแพรจะพาชมบรรยากาศตอนเช้าอีกทีหนึ่งนะคะ
Sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait until Monday. Can we just stay in bed and watch the world turn on a Sunday when nobody's waiting on a call? And if we want a sun ray, you know we can pull it from the window pane. We could save our energy for holidays. Stay a minute or just wait until Monday.
Can we just stay in bed and watch the world?
สำหรับค่ากางเต็นท์คิด 250 บาทต่อคนต่อคืน เด็กอายุต่ำกว่า 8 ปีฟรี เด็กอายุ 8-12 ปีคิด 100 บาท มีเต็นท์เช่าให้บริการหลังละ 350 และ 450 บาทต่อคืนไม่รวมค่าต่อหัว มีเตาไฟฟ้าให้เช่า 150 บาทต่อคืน มีสายไฟให้เช่า 10 เมตร 50 บาท มีเก้าอี้ให้เช่า 50 บาทต่อวัน มีจุดต่อไฟฟรีทั่วลาน แต่ห้ามใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์สูง ไม่มี ground sheet และ flysheet ให้เช่า มีแอร์เคลื่อนที่ให้เช่า 7,000 BTU คิด 500 บาท 9,000 BTU คิด 800 บาท แต่หากนำแอร์เคลื่อนที่มาเองไม่เกิน 9,000 BTU คิด 200 บาท ติดต่อกางเต็นท์จองล่วงหน้าผ่าน inbox เพจเท่านั้นไม่รับ Walk in ค่ะ และต้องตรวจ ATK มาด้วยก่อนเข้าลาน เช็คอิน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เช็คเอาท์เที่ยง มีสัญญาณมือถือทุกเครือข่าย ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา งดส่งเสียงดังตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้า ห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้า มีกิจกรรมล่องแพเปียก 350 บาท เล่นน้ำได้ มีร้านอาหารโทรสั่งได้ มีหมูกระทะชุดละ 400 บาทค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ